หวัดนครสวรรค์เฮงเฮงปังปังแบบเน้นๆ
อ่ะไป
อ่า
เพราะมีคนมาแก้บนเพราะว่าเขาถูกรางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย
วิดีจัง
ดีผมชอบ
เออ
สูงมาให้เห็นหน้าผมเยอะๆผมชอบอ่ะคุณผู้ชมที่บริเวณลานวัดเทพนิมิตรสว่างธรรมที่ตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์อ่ะคุณดูสถานที่ตรงนี้
ค่ะ
นี่เห็นเป็นกล่องแดงๆนี่ไม่ใช่
เออ นมเปี๊ยะป่ะเนี่ย
ขนมเปี๊ยะ
ไม่ใช่หนมเปี๊ยะ
เอ้า
โธ่ประทัด
อ๋อ
แล้วเนี่ยของที่เขามาวางเพื่อเซ่นไหว้ แก้บนครับเขาบอกว่ามี คนคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณกังวลคล้ายมุรีถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมาเร็วๆนี้เองได้รับเงินรางวัลสิบสองล้าน
โอ้
จัดมานางรำชุดใหญ่เต็มคาราเบล
โอ้โหอยากไปรำให้เลยอะ
อ่ะน้องใบตองนี่ก็มีความสามารถในเรื่องการรำ
ค่ะ
รับจ้างรำแก้บนทั่วไทยนะฮะติดต่อมาได้ที่
ใช่
ติ๊กต็อกของน้องใบตองเขาแล้วกัน
ค่ะชื่อใบตอง ดอทสามสามสามนะคะ
อ่ะ แต่กลับมาที่เรื่องนี้ก่อน
เออยังไง
เรื่องการแก้บนเขาบอกว่าเอาของมาเยอะจริงๆแล้วจัดโต๊ะแก้บนมีทั้งผลไม้เก้าอย่างของหวานเก้าอย่างรวมไปถึงดอกไม้สีแดงพวงมาลัยสีแดงเอามากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณขอโชคก็ต้องเป็นสีแดงอะสิหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีได้เห็นนางรำกว่ายี่สิบคนผ่านไปแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วยังไงต่อล่ะทำการจุดประทัดเลย
อ่า
จุดประทัดถวายจัดให้ก็หลายหมื่นนัดเหมือนกันก็ไปเล็งดูเอาแล้วกันว่า โบ๊ะสุดท้ายผลงานออกมาเป็นอย่างไร
อืม ค่ะ
อ่ะช่วงที่กำลังรอนะคุณผู้ชมนะเล่าให้ฟังแบบนี้หลังจากที่นางรำอ่ะเขารำเสร็จคุณป้าเนี่ยนะฮะเขาก็ได้ทำการแจก ไม่ได้แจกเงินนะ แจกลอตเตอรี่
อ่า
อันนี้คือเลขหมายปลายประทัดที่ได้มางวดนี้อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ไปดูเรื่องของน้ำจงน้ำใจที่ให้กันแจกลอตเตอรี่ให้กับนางรำให้ทุกคน
อุ้ย
อารมณ์ประมาณว่าแจกโชคไง
อุ้ยดี
เผื่อไปลุ้นโชคกันต่อสำหรับนางรำเพราะจริงๆนางรำที่เขามากันเนี่ยเอาจริงๆเขาได้สินน้ำใจ
ค่ะ
จากคุณป้าเขาอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นโอ้คนถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
ใจใจอยู่แล้วยังไงซะอนุโมทนาสาธุด้วยก็ขอให้นางรำโชคดีกันไปทุกคนจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่าก็บอกตรงๆว่าเป็นไปได้ยากแต่ก็อยากจะให้โชคดีกันทุกคนเอ๊ะคุณสองคน
เออ อ่า
ยกไม้ยกมือ
ค่ะ
ไม่สนใจอะไรแล้ว
อยากได้จากคุณป้าด้วยเหมือนกัน
อยากไปรำเลยค่ะ
ใช่ไหม
รออยู่
สถานที่ที่ว่ากันว่าโดนบันดาลให้ถูกรางวัลที่หนึ่งส่วนใหญ่โอ้ดังเลยแล้วเราก็เล่าไปหลายที่แล้วด้วย
จริง
โอ้หลายที่จนจำไม่ได้ละว่ามีที่ไหนบ้าง
เยอะ